อาวุธปืนหากใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาก็เป็นได้ทั้งกีฬาและเป็นสิ่งที่ป้องกันตัว แต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้ครอบครองปืนใช้ปืนในทางที่ผิด ใช้โดยการขาดสติยั้งคิด ประมาท อาจจะส่งผลเสียตามมามากมาย จนนำไปสู่กระสุนนัดเดียวเปลี่ยนชีวิต ไปฟังอีกหนึ่งกรณีของการสูญเสียจากกระสุนเพียงนัดเดียว
ข่าวอุกอาจที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กลางดึกนะครับสองมือปืนไล่ยิงอริเจ็บหนึ่งดับสองคาดยิงผิดตัวเพราะว่าอาจจะมีกลุ่มคู่อริจริงๆในกลุ่มหนึ่ง
ค่ะ อืม
แต่ว่ากลุ่มผู้บริสุทธิ์อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะไปอยู่ตรงที่เดียวกันและทำให้มือปืนเข้าใจผิดนะครับ
ค่ะ
วันนั้นแม่อยู่บ้านแล้วเพื่อนเข้ามาเล่นที่บ้านสี่คนก็เล่นเกมกับเพื่อนๆดึกๆน้องอีกคนน่ะ จะไปเติมเกมโทรศัพท์ก็เลยพากันขี่รถออกไปจอดหน้าเซเว่นพอดีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาจอดรออยู่แล้วหนีมาจากคลองหกที่เขามีเรื่องคู่อริอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะก็มายืมไฟแช็กที่น้องคนร้ายมาจากไหนไม่รู้เขาเป็นคู่อริกับอีกชุดหนึ่งอะค่ะลงจากรถมาแล้วยิงเลยค่ะ
แต่รู้อีกทีเพียนมาเคาะบ้านเรียกพ่อก๊อฟโดนยิง เขาก็เปิดประตูออกมาจับไอ้เสียตัวเดียวเราก็วิ่ง ขับรถมันไปไปเห็นสภาพลูกเรารับไม่ได้เลย
พอพ่อไปดูกลับมาพ่อร้องไห้บอกว่าลูกไม่อยู่กับเราแล้วนะ แล้วแม่ตกใจทำอะไรไม่ถูกตอนนั้นน่ะช็อกไปเลย ในความรู้สึกของแม่เนี่ย ได้เสียลูกไปทั้งทั้งคนเนาะแม่นอนไม่เคยหลับเลยทั้งจิตใจและร่างกายหันไปทางไหนก็เห็นแต่ภาพหน้าลูก
พ่อก็นอนไม่หลับหรอกทุกคืนพ่อก็นอนในห้องไอ้เจ้าก๊อฟแหละนอนรอลูก เหมือนพันเหมือนเป็นคนบ้า คุยเองพูดเองงั้นน่ะ
จริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยลูกของแม่น้องก๊อฟเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยที่จะต้องมาจากไปแบบนี้ อยากจะฝากถึงวัยรุ่น ทุกๆคนจะทำอะไรให้คิดนิดนึงการที่มีปืนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเพราะว่าทำให้เด็กวัยรุ่น อารมณ์ร้อนไปทำร้ายคนอื่นเขาโดยที่คนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง เหมือนลูกของแม่ต้องมาตายแบบนี้
การครอบครองอาวุธปืนไม่เพียงแต่ส่งผลทำให้เกิดความสูญเสียเท่านั้น แต่ยังผิดกฎหมายหลายข้อด้วยค่ะ
สำหรับในเรื่องของ อาวุธปืนเนี่ยนะฮะก็ได้มีพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบนะฮะได้กำหนดฐานความผิดไว้ในเบื้องต้นเนี่ยฮะก็จะเป็นข้อหามีและใช้อาวุธปืนโดยไม่รับอนุญาตอันนี้หมายถึงปืนที่ไม่มีทะเบียนในฐานที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพกพาอาวุธปืนจะต้องได้รับใบอนุญาตนะฮะแต่การอนุญาตเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยอนุญาตกันนะฮะเพราะว่ามันจะต้องมีเหตุผลมีอะไรต่างๆที่มีความชัดเจนสำหรับบทลงโทษในเรื่องของกฎหมายอาวุธปืนในเรื่องของมีและใช้อาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียนนะฮะกฎหมายก็กำหนดไว้ว่าจำคุก ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีนะครับแล้วก็ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาทแต่ในกรณีที่เอาอาวุธปืนไปยิงคนอื่นถึงแก่ความตายตรงนี้ก็โทษถึงประหารชีวิตหรือว่าไม่ตายก็ถือว่าเป็นโทษข้อหาพยายามฆ่าโทษอาจจะถึงจำคุก สูงสุดถึง ยี่สิบ ปีนะฮะอันนี้ก็เป็นโทษหนักนะฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาวุธปืนเนี่ยฮะเป็นความรุนแรงขอวอนให้ประชาชนนะฮะอย่า ได้ไปพกพาหรือว่ามีไว้ไปใช้ถ้าเกิดว่า ลดละเลิกนะฮะหรือเลี่ยงได้นะฮะก็จะทำให้ความรุนแรงลดลงครับ
สำหรับแนวทางในการป้องกันแก้ไขและควบคุมการใช้อาวุธปืนนักวิชาการด้านอาชญาวิทยาได้ให้มุมมองและข้อเสนอแนะที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยขอถามถึงเรื่องของกฎหมาย
ค่ะ
อาจารย์คิดว่าเรื่องไหนบ้างที่ประชาชนควรรู้คะ
จริงๆแล้วกฎหมายอาวุธปืนนะประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่รู้มีปืนแบบเนี้ยสามารถมีได้ไหมเพราะว่ามันมีปืนที่เขาเรียกว่าปืนไทยประดิษฐ์ที่ชาวบ้านเขาใช้กันเอาไปยิงนกตกปลาไปเฝ้าสวนเขาไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยมันต้องขึ้นทะเบียนด้วยเหรอ
อืม ค่ะ
ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยจะขอไม่ได้เลย
แต่กลายเป็นว่าในข่าวบ่อยเลยอะค่ะอาจารย์ส่วนใหญ่อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุก็เป็นปืนไทยประดิษฐ์ก็เยอะอาจารย์จะแนะนำประชาชนเกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้ยังไงบ้างอะคะ
มันไม่ควรจะมีอ่ะแล้วก็ไม่ควรจะซื้อด้วยบางทีเนี่ยเราเราไปหาซื้ออะหาง่ายมากเลยมิวเห็นในอินเทอร์เน็ตนะแล้วบางทีถึงขั้นมีการสอนทำซึ่งจริงๆแล้วว่าเรื่องพวกเนี้ยผู้ใหญ่อ่ะจะต้องคอยสอดส่องดูแลด้วยนะอาจจะต้องมีตำรวจไซเบอร์นะคอยเช็ค่ว่าไอ้ไอ้เว็บเนี้ยมันอันตรายสำหรับเด็กสำหรับคนที่แบบมีแนวคิดอยากจะโหได้ปืนนะ
อืม อืม ใช ใช่ค่ะ
ถ้าเราสามารถจะควบคุมตรงนี้ได้มันก็จะดี
แบบนี้เครือข่ายจะมามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือป้องกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงได้บ้างคะ
โอ้มีส่วนมาก เราอาจจะต้องเรียกคนจากแต่ละชุมชนแต่ละอำเภอที่เป็นตัวแทนมาให้องค์ความรู้กับเขา เพราะเขารู้ว่าปืนเนี่ยมันอันตรายนะ
ค่ะ
เขาก็จะได้ช่วยเป็นหูเป็นตาให้กับคนในชุมชนของเขา
อื มค่ะ
พูดง่ายๆมันเหมือนตาสับปะรดนะแต่ว่าการที่จะมีเครือข่ายเราต้องมีวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเดียวกันคือฉันจะลดความรุนแรงที่เกิดจากอาวุธปืน
ค่ะแล้วเราจะทำยังไงให้เครือข่ายมาร่วมกับเราในการมีเป้าหมายเดียวกันนะคะ
เวลาที่เราจัดเครือข่ายเราจะเรียกคนมาเสร็จแล้วเราป้อนองค์ความรู้ให้เขา
ค่ะ อืม
ว่าเอ้ยปืนมันไม่ดีถ้าใช้แล้วเนี่ยมันผิดกฎหมายอะไรประเด็นไหนบ้างแล้วโทษมันมากน้อยแค่ไหนถ้าเกิดเขาปล่อยให้มันมีปืนอยู่ในชุมชนเขาเยอะๆเราก็ต้องสะท้อนให้เห็นว่าเอ้ยแล้วลูกหลานคุณจะอยู่ยังไง
อืม อืม
กำลังคนของรัฐเนี่ยสามารถช่วยคุณได้แต่คุณก็ต้องช่วยรัฐด้วยด้วยการเป็นหูเป็นตาแทนรัฐไงผู้นำชุมชนเนี่ยก็เขาก็จะรู้จักลูกบ้านของเขา
อืม ค่ะ
เขาก็จะรู้ว่าเอ๊ะบ้านนี้มีปืน
อา
เนี่ยเขาก็จะต้องเข้าไปเตือนว่าเก็บให้ดีอย่าให้ลูกหลานหยิบมาใช้ได้เนี่ยคือความสำคัญของเครือข่ายที่ต้องมาช่วยเรา
ค่ะ แบบนี้อาจารย์อยากจะฝากบอกอะไรไปยังเครือข่ายคะที่จะมามีส่วนร่วมกับสังคมในการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาเหล่านี้
สิ่งแรกเลยนะทุกคนต้องมีเป้าหมายร่วมกันอันที่สองจิตอาสาคุณต้องรู้สึกเลยว่าฉันลงมาทำเพื่อประโยชน์ของสังคมจากนั้นเนี่ยคุณจะรวมกลุ่มกันได้แล้วการรวมกลุ่มที่จะทำให้มันยั่งยืนคุณต้องมีการจัดประชุมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ
อื มค่ะ
มีการทำกิจกรรมร่วมกันมันจะทำให้เกิดภาพสะท้อนกลับ ว่าเอ้ยเครือข่ายอันนี้ไปทำอันนี้มาแล้วฉันได้ความรู้อันนี้ก็มาถ่ายทอดให้กับอีกเครือข่ายหนึ่งได้รับทราบกรณีนี้มันก็จะทำให้เครือข่ายมันเริ่มขยาย
อาจารย์คะอยากให้อาจารย์ปิดท้ายเกี่ยวกับเรื่องของการลดละเลิกอาวุธปืนนะคะ
เรื่องของการลดละเลิกอาวุธปืนเนี่ยมันเป็นแคมเปญที่อาจารย์คิดว่าปืนไม่ควรมีแต่คราวนี้เนี่ยจะไม่ให้มีเลยเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันเนอะมิวเนอะเพราะบางคนเขาก็ต้องการป้องกันตัวเนอะ
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราละมันไม่ได้อะเราลดมันได้ไหม ลดให้มันน้อยลงหน่อยแล้วก็อยากจะให้เครือข่ายเนี่ยช่วยเป็นหูเป็นตาหน่อยเพื่อที่จะทำให้แคมเปญของเราเนี่ยมันประสบความสำเร็จ
อืม ค่ะ อืม จะเห็นได้ว่าอาวุธปืนเป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายต่อตนเองและบุคคลรอบข้างมากมายหลายกรณีค่ะดังนั้นอาวุธปืนไม่จำเป็นไม่ต้องมีดีกว่าชีวิตของเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเพราะกระสุนเพียงนัดเดียว
สำหรับท่านที่มีปืนอยู่ที่บ้าน ควรเก็บปืนให้พ้นจากมือเด็กนะครับ ใส่กล่องล็อกกุญแจ หรือตู้เซฟ ตู้นิรภัยให้ปลอดภัย อย่าใช้โดยพละการ เพราะว่าอาจจะมีผลเสียเกิดขึ้น ขอให้ท่านศึกษาหาความรู้นะครับ หรือยิงปืนในที่ที่จัดไว้ให้ยิง เช่นสนามยิงปืน จะมีครูในสนามคอยแนะนำการใช้วิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยกับท่านนะครับ